มาโรงพยาบาลก็เลยมาเดิน งานเจดีย์เล่นนะจ๊ะทุกคนเหลือวันที่ 23นี้ก็หมดแล้วนะจ๊ะ ตอนกลางวันยังไม่ค่อยมีของ รถก็เยอะนะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้า BTS นั่งจากกรุงเทพเข้ามาถึง ปากน้ำเลยนะจ๊ะ มาถึงงานเจดีย์เลย ก็เดินกลับไปอีกทางหนึ่งนะจ๊ะ งานเจดีย์จะกว้างเดินไม่ไหว อากาศมันค่อนข้างร้อนนะจ๊ะ
ถ้าหนูก็บอกไม่ดีกว่าหนูก็บอก
ของกินเยอะ ตรงนี้จะเป็นโรงพัก อันนี้ก็เป็นของฝากกินเล่น จุกกระจิก ตอนเย็นๆคนก็จะมาเยอะเลยเพราะว่างานใกล้จะหมดแล้วนะจ๊ะ ยังไม่ได้อะไรกินเลยนะจ๊ะทุกคน ก็มีแต่ของ ที่เราเคยกินเนาะ มีทั้งสองฝั่งทาง โอ้ยร้านค้าเป็น200-300 ร้านมั้ง ก็เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเจอถูกอะไรถูกใจก็ซื้อนะจ๊ะ รถก็มีมาเรื่อยๆ ตอนนี้ประมาณเที่ยงนะทุกคน แดดอย่างแรงเลยนะจ๊ะ ไม่ได้ของกินเลยทุกคน เดี๋ยวจะไปดูพวก เสื้อผ้าอะไรน่ารักน่ารักนะ เราชอบของแบบนี้มากกว่า อันนี้ หมูย่าง เดินไปเรื่อยๆจ้า ทุกคนขนมเปี๊ยะน่ากินมากเลยอะ อยู่ฝั่งนู้น อันใหญ่ๆเลย อันนี้ก็เป็นโบผูกผมกิ๊บกิ๊บ กิ๊บติดผมหนังยาง ถึงตลาดตรงตลาดสดแล้ว เป็นตลาดที่มาทุกอาทิตย์เลยนะทุกคน จะมาซื้อที่นี่แหละ น่าจะเข้าตลาดไปดูผัก
ครบไซส์มีครบสี
ไม่ได้ของกิน
บาทนะคะ
เป็นส่วนใหญ่เป็นพวกของทอดของมันอะเนาะมันก็ไม่ค่อยชอบ
ก็ขายราคาส่งขายราคาโรงงานกางเกงมีครบไซส์มีครบสีตัวละ 50 บาทตัวละ50
กางเกง
บาทนะคะ
ดูกางเกงไปใส่ดีกว่าทุกคน เต็มร้านเลย
กางเกงขาสั้นตัวละ50 บาทกางเกงขาสั้นตัวละ50 บาทค่ะ
ได้กางเกงขาสั้นมา3ตัวนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเข้าตลาดไปดูผักดูอะไรหน่อย อันนี้เป็นท่าเรือข้ามฟากนะทุกคน ข้ามไปฝั่งพระสมุทรเจดีย์ฝั่งนู้นก็มีงานนะจ๊ะ แต่ว่าไม่ได้ไป ไปหาดูผัก ไปทำกับข้าวดีกว่า ยืนรอก๋วยเตี๋ยวจ้าทุกคน ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก เอาไปกินที่บ้านนะจ๊ะ แดดเปรี้ยง งานใกล้จะหมดแล้วนะทุกคน ใครอยู่ใกล้ๆก็รีบมากันนะจ๊ะ นั่ง BTS มา ตรงฝั่งนู้นก็มีอีก เยอะแยะเลย ร้อนมากเลยจ้ะทุกคน มาจอดดูเสื้อผ้า มือสองอยู่แถวนี้นะจ๊ะ เหงื่อท่วมเลยจ้า เมื่อกี้เข้าตลาดก็ได้ผักมา ได้กางเกงขาสั้น มาดูเสื้ออีกหน่อยก็จะกลับไปที่โรงพยาบาลนะจ๊ะ แฟนรออยู่โรงพยาบาลทุกคน ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า